สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โลกนิยายรักของสำนักพิมพ์เลอรตีบุ๊คนะคะ สำหรับวันนี้จะนำนิยายเรื่องดาหลาพ่ายรักตอนจบมาอ่านให้ฟังค่ะ ก่อนไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง DaisyAnnieClub ด้วยนะคะ ดาหลาพ่ายรัก ตอนจบ พิทวัฒน์ถอนหายใจเสียงดัง เขาจับดวงหน้างามให้หันกลับมาเผชิญหน้ากัน น้องดา ฟังพี่นะ พี่รักน้องดา รักตั้งแต่น้องดาเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ถึงแม้ว่าเธอจะชอบพูดว่าพี่รังแก หรือหวงของไม่ยอมให้เพื่อนของเธอเล่นด้วย แต่นั่นเป็นเพราะพี่ห่วงน้องดาต่างหาก พี่ไม่ชอบที่เด็กพวกนั้นมาแย่งความสนใจของน้องดาไปจากพี่ แต่น้องดาก็เก็บเอาไปโกรธและน้อยใจ พูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ หาว่าพี่ใจร้ายใจดำ แล้วที่พี่ไม่ได้ติดต่อมาหาน้องดาเลย ตลอดระยะเวลาที่เราห่างกัน ไม่ได้หมายความว่าพี่ลืมน้องดานะ แต่พี่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเรื่องของเรายังไง ยอมรับว่าตอนที่อยู่เมืองนอก อาจลืมน้องดาไปบ้าง เพราะพี่ไปเจอเพื่อนใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ พอเรียนจบกลับมา ก็รับงานต่อจากคุณพ่อ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง จนท่านยอมปล่อยมือให้พี่ลุยคนเดียว ก็ 2-3 ปี ในใจพี่ยังมีน้องดาเสมอ แต่ด้วยภาระหน้าที่กับอายุที่มากกว่า ทำให้ไม่กล้าติดต่อไปหาน้องดา ในใจกลัวด้วยว่าน้องดาอาจมีคนรัก คนรู้ใจในวัยเดียวกันแล้ว พอคุณพ่อมาพูดกับพี่ว่าอยากให้มั่นกับน้องดา รู้ไหม ทำไมพี่ถึงไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ ยอมทำตามคำขอร้องของคุณพ่อแต่โดยดี เพราะนั่นมันคือความต้องการของพี่ด้วย พี่ต้องการมั่นและแต่งงานกับน้องดาจริงๆ ดาหลาจ้องหน้าเขาเขม็ง ตะลึงจนพูดไม่ออก หัวใจขยาย พองโตจนแน่นอก เขาพูดในสิ่งที่เธอเคยฝัน อยากได้ยินมานาน ดวงตาของเธอ เอ่อชุ่มไปด้วยน้ำตา ด้วยความที่พยายามกลั้นเอาไว้ พี่พีทรู้ไหมคะ น้องดารอฟังคำพูดนี้จากปากของพี่พีทเอง ที่น้องดาปฏิเสธไม่รับมั่นพี่พีทในวันนั้น เพราะน้องดาไม่อยากเป็นทุกข์ แต่งงานกัน เพราะผู้ใหญ่เห็นชอบ แต่เราต้องทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราไปตลอดชีวิต พิทวัฒน์นิ่งฟังอย่างตั้งใจ ทบทวนคำพูดของดาหลา เขาได้ยินไม่ผิดแน่ เขาได้รู้ในสิ่งที่หล่อนกลัวและกังวล ชายหนุ่มสูดหายใจเข้าเต็มปอด แล้วเอ่ยถามเสียงนุ่ม แล้วน้องดาไม่คิดบ้างหรือว่า คนอย่างพี่จะถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รักได้ ถ้าพี่ไม่อยากแต่ง คุณพ่อก็บังคับพี่ไม่ได้หรอก อ้อ พี่ขอสารภาพอีกเรื่อง จะได้เคลียร์ไปเลย พิทวัฒน์ยิ้มทั้งปากและในตา ตอนแรกที่คุณพ่อพูดว่าจะให้พี่มั่นกับน้องดา ใจหนึ่งพี่ก็เกี่ยงว่ามั่นกันไว้ก่อนสักพัก เรื่องแต่งค่อยว่ากันอีกที ขอเวลาดูใจและศึกษากัน เพราะเราห่างกันไปตั้งหลายปี แต่พอพี่เห็นน้องดาที่ชายหาดเช้าวันนั้น วันที่น้องดาสวมชุดกระโปรงสีขาว ออกมาเดินกรุยกรายที่ชายหาด เหมือนเทพีอโฟรไดเดินบนฟองคลื่น พี่เลยบอกกับตัวเองว่าจะทำทุกวิธีเพื่อให้ได้แต่งงานกับน้องดาเร็วที่สุด ใบหน้าของดาหลาเป็นสีชมพูระเรื่อ แววตาเปล่งประกายระยิบระยับ รอยยิ้มกว้างบอกถึงความสุขสมหวัง พี่พีทเห็นน้องดาด้วยหรือคะ มองไปทีไรเห็นตั้งใจว่ายน้ำ ไม่เห็นมองกลับมาที่หาดเลย เธอถามเขาอย่างเขินอาย เห็นสิ แสดงว่าเราใจตรงกัน พี่ยังคิดว่าจะว่ายน้ำกลับเข้าไปคุยด้วยเลย แต่น้องดาเดินหายไปเสียก่อน พี่เพิ่งมารู้ว่าเทพีอโฟรไดคือคนเดียวกับน้องดาตอนออกไปว่ายน้ำที่เกาะไผ่แล้วมองเข้ามาที่ฝั่ง ดีนะที่เช้าวันนั้นไม่เข้าไปทักน้องดาก่อน ไม่เช่นนั้นพี่คงมีข้อหาเจ้าชู้เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาแน่ พิทวัฒน์เล่าอย่างนึกขัน ดาหลามองหน้าชายหนุ่มอย่างเขินอาย ก่อนจะสารภาพความลับของตัวเอง น้องดามีเรื่องจะสารภาพกับพี่พีทเหมือนกันค่ะ น้องดาแอบมองพี่พีทว่ายน้ำ นึกชอบด้วยแหละ คิดว่าผู้ชายคนนี้เท่จัง มองไกลๆ ยังดูว่าหน้าตาดี รูปร่างดี คิดว่าเทพโพไซดอนกลับชาติมาเกิด แต่พอมาเจอพี่พีทที่บ้านคุณลุงพานุ น้องดาก็เลิกชอบเทพโพไซดอนคนนั้นแล้ว แต่นึกหมั่นไส้ความขี้เก๊กขึ้นมาแทน พิทวัฒน์กอดร่างบางแน่น พร้อมกับหัวเราะเสียงดัง นึกขบขันโชคชะตาของเขากับดาหลา ดีนะที่เรากลับมาเจอกันในงานเลี้ยงตอนค่ำ ไม่เช่นนั้นเรื่องของเราคงจะวุ่นวายพิลึก เขาพูดชิดแก้มบางใส แล้วทีนี้จะยังไง น้องดาจะรับมั่นพี่ได้หรือยังครับ หรือจะแกล้งให้พี่รอไปอีก เขากระซิบถาม โอบกอดร่างบางที่จะขยับหนีลงจากตักไว้แน่นหนา พี่พีทปล่อยน้องดาก่อนสิคะ ทำแบบนี้ไม่ดีเลย ไม่ปล่อยจนกว่าพี่จะได้คำตอบที่พอใจ ไม่งั้นจะนั่งกอดน้องดาไว้อย่างนี้ทั้งคืน บ้าละสิ ถ้าพ่อตื่นมาเห็น พี่พีทโดนลูกปืนของพ่อแน่ เธอผลักอกอุ่นให้ห่างออก อาดัมท่านไม่ทำอย่างนั้นหรอก ท่านอนุญาตให้พี่จัดการกับน้องดาได้ตามความเหมาะสม บ้าละสิ ไม่เชื่อหรอก พ่อจะอนุญาตให้พี่พีทรังแกน้องดาได้ยังไง พ่อไม่ห่วงลูกเลยหรือ หญิงสาวอุทานเสียงดัง เบาๆสิ เดี๋ยวท่านก็ตื่นขึ้นมาพอดี พี่พีทก็ปล่อยน้องดาเสียทีสิ อึดอัดจะแย่แล้ว ถ้าน้องดาตอบคำถามไม่ตรงใจพี่ พี่จะกอดน้องดาไว้อย่างนี้ แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นต่อด้วย ไม่พูดเปล่า เขาก้มลงจุมพิตที่แก้มนุ่มๆ ก่อนจะซุกซบที่ซอกคอหอมกรุ่นอย่างถือสิทธิ์ พี่พีทปล่อยน้องดานะคะ พี่พีทจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ดาหลาประท้วงเสียงอู้อี้ เมื่อพิทวัฒน์กอดเธอแน่น และกดจุมพิตบริเวณลำคอ ก่อนจะระเรื่อยมาถึงแก้ม จมูก และปากช่างจำนันจา ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ เขากระซิบชิดริมฝีปาก ทุกคน คุณพ่อของพี่ อาดัม อาลาตรี พวกท่านอยากได้หลานมาอุ้มกันทุกคน แต่เรายังไม่ได้แต่งงานกัน พี่พีชจะมารังแกน้องดาไม่ได้นะ น้องดาก็ตอบตกลงสักทีสิ พี่จะได้รีบทำทุกอย่างให้ถูกต้อง พี่ไม่อยากรออีกแล้ว ก็ไหนว่าอยากจะศึกษาดูใจกันสักพักไง เผื่อว่าเราจะเข้ากันไม่ได้ ตัดเรื่องนั้นไป ไม่ต้องเสียเวลาดูแล้ว เราสองคนเข้ากันได้ดี หรือน้องดาจะเถียง พิทวัฒน์ผลักร่างบางให้เอนลงนอน แล้วเอนตัวลงทาบทับ ร่างยวนตายวนใจ ฝ่ามือประคองดวงหน้าหวานไว้ อย่างแสนรัก พี่กับน้องดา เราสองคนเกิดมาเพื่อคู่กัน ใจของเราผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก หรืออาจจะชาติปางก่อน ขนาดว่าเราจากกันไปเป็น10 ปี ทั้งพี่และน้องดามีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ แต่เราก็ยังเฝ้ารอที่จะได้พบกันอีกครั้ง พี่ไม่เชื่อเรื่องสาบาน แต่พี่จะให้สัญญาว่าพี่จะรักและทนุถนอมน้องดาไปตลอดชีวิตของเราสองคน และรวมถึงเจ้าตัวเล็กๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ด้วย เชื่อพี่นะจ๊ะ พี่พีชสัญญาแล้วนะคะ ดาหลาถามเขากลับเสียงอ่อนหวาน สายตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความรัก หัวใจดวงน้อยพ่ายแพ้ให้กับคำสัญญารักของเขาจนหมดใจ สายตาที่เขามองเธอ หยาดเยิ้ม แววปรารถนาและรักใคร่ฉายชัดออกมาทางดวงตา และยังสื่อมาถึงเรือนกายที่นอนก่ายเกยกันอยู่ ร่างบางสั่นสะท้าน ขนลุกซู่ ขณะยิ้มตอบอย่างเอียงอายให้เขา ตกลงค่ะ น้องดาจะเป็นเจ้าสาวของพี่พีท น้องดารักพี่พีทค่ะ น้องดา ในที่สุด ยอดรักของพี่ เขากดจุมพิตที่ริมฝีปากนุ่มอย่างอ่อนโยน พยายามอดกลั้นความรู้สึกที่ทำท่าว่าจะควบคุมได้ยากให้สงบลง พรุ่งนี้พี่จะพาน้องดาไปเลือกแหวนกับเลือกซื้อชุดแต่งงานที่กรุงเทพ เรามั่นกันวันเสาร์นี้ แล้วอาทิตย์หน้าค่อยจัดงานแต่งงาน น้องดาคิดว่าจะเตรียมตัวทันไหม จะไม่เร็วไปหรือคะ อาทิตย์เดียวเอง อาทิตย์เดียวพี่ก็ว่านานไปแล้ว อยากจะมั่นแล้วแต่งเลยด้วยซ้ำ บ้าละสิ นั่นก็เกินไป คนเขาจะได้นินทา หาว่าน้องดาท้องก่อนแต่ง คนพูดหน้าแดงเสียเอง ช่างคนอื่นปะไร นับจากนี้ไป น้องดาควรจะสนใจความรู้สึกของพี่มากกว่าคนอื่น เขาพูดจบ ปิดปากคนช่างเถียง ด้วยจุมพิตดื่มด่ำ ก่อนจะคลายวงแขนออก และขยับตัวลุกขึ้นนั่ง โดยประคองร่างบางให้ลุกขึ้นนั่งตาม พี่ว่าน้องดากลับเข้าห้องไปเถอะ ถ้าขืนยังอยู่ด้วยกัน พี่คงอดใจไม่ไหว ปล้ำน้องดาบนโซฟาตัวนี้แน่ เขาพูดยิ้มยิ้ม ในตาคมเป็นประกายแพรวพราว บ้าละสิ ใครจะยอมให้พี่พีททำแบบนั้น เธอเถียงทั้งที่หน้าแดงจัด เนื้อตัวร้อนวูบวาบ เพราะสัมผัสของเขา พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ รู้ไหมว่าหลังๆมานี้ น้องดาทำให้ความอดทนของพี่ต่ำกว่าศูนย์ตั้งหลายหน จะจูบจะกอดก็ไม่กล้า กลัวว่าจะโกรธเกลียดขี้หน้าพี่หนักขึ้นไปอีก เลยต้องอดทนอดกลั้นไว้ ทำตัวเป็นพี่ชายที่แสนดี ถ้าเราแต่งงานกันเมื่อไหร่ พี่จะเก็บดอกเบี้ยจากน้องดาทบต้นทบดอกเลย พูดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะอยากฟัง น้องดากลับเข้าห้องดีกว่า ไม่อยากพูดด้วยแล้ว คนขี้รังแก พิทวัสดึงร่างบางมาจุ๊บที่แก้มใสฟอดใหญ่อย่างมันเขี้ยว พี่จะนับวันรอที่จะได้รังแกน้องดาเลยครับ ดาหลาผลักอกหนาออกห่างอย่างเขินจัด แล้วลุกขึ้นเดินหนีเข้าห้องนอน หัวใจของเธอพ่ายแพ้ให้กับผู้ชายเจ้าเล่ห์ร้ายกาจคนนี้แล้ว ดวงหน้าหวานยิ้มให้กับความรู้สึกของตัวเอง ที่ยอมรับว่าเธอก็นับวันรอที่จะให้นายธนาคารหนุ่มคิดดอกเบี้ยทบต้นทบดอกด้วยเช่นกัน ดาหลาพ่ายรักจบอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมาอย่างต่อเนื่อง และขอฝากนิยายเรื่องอื่นๆของสำนักพิมพ์เลอรตีบุ๊คด้วยนะคะ ท่านใดต้องการอ่านอีบุ๊กสามารถไปซื้อหาได้ที่ www.mebmarket.com ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ